นะครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่ะหลายท่านกันถามกันเข้ามาว่านกมงคล อ่านะครับตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมจะมา รีวิวให้ดูเพิ่งเอาลงมาอาบแดดกันนะครับนี่ อ่านะครับเพิ่งมีแดดครับวัน แรกนะครับผมฝนตกหลายวันแล้วนะครับตัวนี้คือ นกเขาใหญ่ริวตันนะครับริวตันป่าร้อยลงคลิปเดียวไปแล้วนะครับตัวนี้เสียงกลางนะครับ นิ่งๆเลยตัวนี้คือสามกุกเต็มเรียกใส่กุกทุกคำนะครับผมตัวนี้หลุดจองนะครับผม นี่นะครับริวตันจวดๆเป็นนกต่อนะครับ อ่าตัวนี้เจ้าสามกุกเต็มนะครับนกเขาคอแท้ตัวนี้นก สี่ห้าปีเหมือนกันนะครับเนี่ยครับกำลังจิกกินดินนะครับผม อ่านี่ครับริวตันก็คึกจัด อ่า ส่วนตัวนี้เป็นเทพนมนะครับ อ่าของคุณลุงสนองนะครับผม กำลังเอาออกมาอาบแดดนกมันอับๆนะครับผมช่วงนี้ อ่ามีคลิปนะครับยกนะครับยกสวยอยู่ตัวนี้เรียกเจ๊กหัวโตเลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สายมงคลนะครับส่วนตัวนั้นนกต่อนะครับนกต่อ อ่าเดี๋ยวจะมาจวดตัวนี้เจ้าเบิร์ดเดย์นะครับนกเจ้าเบิร์ดเดย์ เอามา ฟิตไว้หน้าบ้านนะครับผม จวดไหมนะครับผม นี่ครับมันกำลังหอบหอบกันอยู่เพิ่งเอาอาบแดดนะครับไล่แดดนะครับ นี่ครับเจ้าเบิร์ดเดย์ จวดอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับผม ใครชอบตัวไหนก็โทรมานะครับผม อืม อืมริวตันโคตรจวดเลยครับผม อ่า เจ้าเบิร์ดเดย์นี่อ่างถึงสามคำนะครับผม สองกุกเต็มนะครับ ดุนะครับนกต่อนะครับ ริวตันนี่ก็เสียงหองดีมากนะครับดู ตัวใหญ่มากนะครับริวตัน ใครอยากได้นกมงคลไปประดับ หน้าบ้านนะครับเอาไว้แขวนไว้ฟังนะครับใครที่สายมงคลนะครับ ตัวนี้นิ่งนะครับขันทั้งวันนะครับกับสามกุกเนี่ยครับ สามกุกมีสองตัวนะครับของคุณลูกแกะนู่นเอาอัปเดตไปนู่นอยู่นู่นตัวหนึ่งยังอยู่กำลังถ่ายขนแซมอีกแล้วครับลงลงช่วงนี้นะครับผม อยู่นู่นนะครับผมขึ้นแล้วก็ลงเพิ่งลงนะครับ ถ่ายขนเต็มกรงเลยก็เลยยังไม่เอามากวนนะครับก็ยังอยู่ใครชอบตัวไหนก็โทรมานะครับในนกต่อนะครับเจ้าเบิร์ดเดย์ นะตัวนี้คือริวตันนะครับ อ่าเล็บคุดนะครับตัวนี้ หลิ่วตันเล็บคุดตัวนี้คือเจ้าสามกุกครับไม่สนใจใครเลยจะกินดินอย่างเดียว นะครับเนี่ยครับนกนะเห็นไหม เนี่ยครับ อ่านี่นะครับอันนี้นกเขาชวาใครสนใจนกเขาชวานกช้ำก็มีแบ่งนะครับพอมีแบ่ง กำลังขันกำลังขึ้นนะครับเริ่มขึ้นนะครับนกสองสามเดือนนะครับ อ่านะครับ สนใจก็โทรมาตอนนี้เจ้าเทพพนมเดี๋ยวมีคลิปให้ชมนิดหน่อยตัวนี้นะครับ กำลัง เอาลงมาอาบแดดไม่สนใจใครเลยครับ <laughs> ดูครับ ดูเจ้าสามกุกนี่ยิ่ง ไม่สนใจใครนะครับ แขวนปั๊บนี่เล่นเลยตัวนี้นะครับจวดนะครับ เรียกใส่กุกทุกคำนะครับ เรียกใส่กุกทุกคำนะครับลงคลิปไปแล้วนะครับ เมื่อวานก่อนนี้เองนะครับอันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ไม่สนใจ เฮ้ยครูใส่เข้าหรือเปล่าเสียงเล็กนะครับตัวนี้จวดๆเลยนะครับสามกุก นะครับ ใครชอบตัวไหนนะครับสายมงคลนะครับมีสามกุกหลิ่วตันเทพพนมนะครับนกต่อคู่อ่าง จวดมากนะครับ เจ้าเบิร์ดเดย์นี่มี สุดยอดครับ นี่ครับไม่ ยืดยืดคอ ไม่ได้กลัวนะครับจะกินดินอย่างเดียวนกมันไม่ได้ลงเอาถาดออกนะครับผมปกติจะเอาถาดออกแล้วให้มันจิกกินนะครับ เจ้าของขี้เกียจ <laughs> นะครับดูหลิ่วตันนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผม ใครชอบแบบไหนก็โทรมาสอบถามแล้วกันนะครับผม นกสายมงคลนะครับตอนนี้สามกุกเต็มนะครับเต็มเปี้ยเลยนะครับขึ้นสามเลยนะครับจังหวะดีด้วย ใครหาสามกุกอยู่นะครับนกเขาคอแท้เลยตัวนี้นะครับ ตัวป้อมๆนะครับมันจะไม่เหมือนนก ล่างๆนะครับผม เขาสูงแท้จะตัวป้อมๆอย่างเงี้ยครับทางถ้านกเขาคอนะครับจะตัวป้อมๆกลมๆอกกลมๆอย่างเงี้ยครับ อ่าเป็นแบบนี้แทบทุกตัวนะครับ เป็นแต่ละถิ่นนะครับไม่เหมือนกันนะครับมีขนแซมๆอยู่นะครับนี่ครับอาบแดดกันนะครับผม เพิ่งมีแดดครับผม อ่ะใครชอบตัวไหนก็โทรมานะครับผมค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับอ่าจัดสรรนะครับอันนี้นกมงคลนะครับคลิปนี้นกมงคล นี่ครับ ตัวนี้หลิ่วตัน สวยมากหลิ่วตันนะครับ สีนวล นะครับ ให้ดูใกล้ๆให้ดูชมลายนิ่งมากนะครับดูดู แย่ก็ไม่ติงนะครับนกมันเก่า เนี่ยครับหลิ่วตัน เล็บคุดเล็บยาวๆนะครับ เนี่ยครับ หางสวย นะครับ เสียงกลางนะครับ ตัวนี้เจ้าเบิร์ดเดย์ตัวนี้เจ้าสามกุกเต็มเรียกใส่กุกทุกคำแทบทุกคำนะครับ อ่าตัวนี้คือเจ้าเทพพนมนะครับเทพพนม อ่ากำลังฟิตอยู่ ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ครับ <laughs> มาใหม่นะครับแต่ก็จวดอยู่ครับผมหันหนึ่งกุกนะครับเรียกเจ๊กหัวโตเลยลายสวยมากตัวนี้อ่ะ ประมาณนี้ครับผมใครชอบตัวไหนนะครับเดี๋ยวให้ชมสามกุกคุณลุงแกะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้สามกุกคุณลุงแกะนะครับยังอยู่ นะครับลายสวยมากนะครับ อ่า เดี๋ยวผมไม่อยากให้ตัวอื่นกวนเพราะว่ามันถ่ายขนอยู่นะครับ อ่านี่นะครับ นู่นนะครับ จวดกันนะครับไอ้สามกุกจวดแล้วครับ เสียงเล็ก เนี่ยครับ จวดนะครับจวดทุกตัวไม่ต้องห่วงนะครับนี่ครับดูมัน ขันทั้งวันนะครับไอ้ตัวนี้ ขันทั้งวัน จวดมาก ดูครับ นี่ครับ อาบมาหลายวันแล้วครับได้แดดกันนะครับ ไล่แดดสักหน่อยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวชมลายเจ้าสามกุก คารมดีมากสามกุกตัวนี้เพราะว่าผมขึ้นไปรอบนึงผมได้ยินคารมนะครับเรียก มีขัดมีหนุนครบเครื่องนะครับมีเรียกคำคูคำนะครับ นกอายุกงปีกว่าๆนะครับ มันยังไม่เก่ากงมากเลยครับถ่ายขนเต็มเลย เลยมันลงลงครับช่วงนี้ อ่านี่ครับใครชอบก็โทรมาตัวนี้นะครับ คือลงคลิปเดียวไปอยู่เสียงกลางปีนใหญ่นะครับสามกุกตัวนี้นะครับสามกุกเต็ม ไม่มีอ่างนะครับแต่มีคารมนะครับนกป่าภูเขานะครับ อ่ะครับผม อ่าเทพนมเอาลงมาทีหลังเขานะครับยังไม่ได้แดดเอาอาบแดดก่อนนะครับผม อ่าขันตลอดนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเมื่อวานผมจดครูยกอยู่นะครับตอนนี้ยกสวยอยู่ กำลังแต่งอยู่นะครับเพราะว่านกมันแขวนไว้ติดกันนะครับตอนอยู่บ้านคุณลุงนะครับ มันยกทีเดียวมันก็เบื่อนะครับนกมันแขวนติดกันนะครับมันก็จะเรียกใส่กันอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เริ่มเอาแต่งแล้วก็โอเคเลยครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปให้ชมตอนท้ายๆนะครับตัวนี้คลิป อ่า ตอน คู่นะครับ อ่าตัวนี้เสียงกลางลงนิดนึงแต่เสียงดีนะครับ เสียงเพราะนะครับเทพนมตัวนี้นะครับ นี่ครับดูความจวดครับเอาขึ้นไปแขวนก็จวดเลยนะครับ เรียกใส่กุกนะครับ <laughs> นี่ครับเจ้า เบิร์ดเดย์นะครับ เบิร์ดเดย์ก็จวดนะครับผม เนี่ยครับดูได้ยินนกไม่ได้ นี่ครับเจ้า <laughs> เห็นนกพิราบ เดี๋ยวขึ้นสามเต็มเปี้ยเลยนะครับ เรียกกุกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบางคำก็ไม่เรียกใส่กุกนะครับแต่ส่วนมากจะเรียกใส่กุก เนี่ยครับ เล่นคนด้วยนะครับตอนนั้นผมไม่ได้เล่นกับเขานะครับ แต่ก็นกนี่ไง ขันทั้งวันนะครับ เนี่ยครับผมเอาไว้หน้าบ้านไว้ฟังนะครับใครสนใจนกสายมงคลนะครับอัปเดตกันมากำลังหอบๆอยู่ นะครับนี่สามกูนี้จวดนะครับ เนี่ยครับขึ้นเต็มเปี้ยนะครับ นี่ครับ สามเต็ม นะครับใครหานกมงคลสายป่าร้อยนะครับ เนี่ยกุกเสมอเนียบนะครับนกตัวนี้ เนี่ยครับเจ้าเบิร์ดเดย์ก็จวดมากนะครับผม ทั้งวันนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ นกต่อนะครับนกต่อจะเลยร้อยกว่า ตัวนี้นะครับ อืม สองเต็ม นี่ครับ ทั้งวันแน่ครับวันนี้อากาศดีครับ นี่ครับ อากาศดีมากนะครับผม ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ เจ้าเทพพนมก็อาบแดด เฉยเลยนะครับเดี๋ยวก็จวดนะครับผม อ่ะใครสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามนะครับต้องการนกต่อหรือนกสายมงคลนะครับมีทั้งหลิวตันสามกุกเทพพนมนะครับครบนะครับ สามกุกก็มีสองตัวนะครับตอนนี้ที่ค่ายเรานะครับผม ของแท้แน่นอนครับ เมื่อวานก็ส่งครูก้อมไปให้พี่ที่กรุงเทพครับผม <laughs> ใครไม่ทันก็ต้องขออภัยนะครับนกมันมีตัวเดียวนะครับผม มันนานๆจะเจอนะครับนกครูก้อมนะครับใคร มีก็มีพี่ท่านหลายๆท่านโทรมาถามนะครับไม่ทันนะครับนกครูก้อมก้อมหลายคำด้วยตัวนั้น เนี่ยครับ จวดทั้งวันไอ้สามกุกนะครับนกมันอายุดีนะครับ เนี่ยครับผม เนี่ยครับโยนสองเต็มเนี่ยครับขึ้นสองเต็มเลย เนี่ยครับกุกเสมอ เนี่ยครับแดดดีแล้วผมก็จะไล่แขวนต้นไม้ไว้ครับสับที่ตลอดนะครับนกผม ไม่ได้ออกก็ต้องสับเอาตากแดดย้ายครับผมนกมันจะได้ เหมือนได้เที่ยวนะครับ ลบกับตัวนู้นตัวนี้บ้างนะครับผม ถ้าเราไม่ค่อยมีเวลานะครับผมผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เนี่ยครับ นี่ครับมงคล ริวกำลังแต่งขนอยู่ครับผม <laughs> ริวตัน เนี่ยครับ อ่าครับประมาณนี้ครับอ่ะใครสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ อ่านะครับมารีวิวให้ดูว่าเหลือตัวไหนบ้างนะครับอ่ะเนาะสายมงคลด้วยสายต่อด้วยนะครับ เนี่ยครับเสียงนิ่มนวลนะครับผม อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสนใจก็โทรมานะครับชอบตัวไหนนะครับ อันนี้เทพของคุณลุงสนองตัวนี้เรียกเจ๊กหัวโต